สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้พี่ๆท่านใดเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ใส่ชุดแต่ง Victor ในรถรุ่น Ford Ranger Stormtrak ค่ะ วันนี้พามาน้องเป็นขับ สอง นะคะ มาพร้อมกับเทอร์โบคู่ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันเลย สีที่พามาให้ชมตัวรถน้องเป็นสีขาวนะคะ แต่สำหรับรุ่น Stormtrak สีขาวเป็นสีปกตินะคะ ราคาตัวรถไม่ได้บวกเพิ่มเลย แล้วก็ด้านบนค่ะ อะคริลิกคำว่า Ranger สีดำตรงนี้ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เฉพาะรุ่น Stormtrak เลย มีมาเลยจากโรงงาน แล้วก็คันนี้ค่ะ ใส่ชุดแต่ง Victor นะคะ แต่เลือกใช้ กระจังหน้าเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานพร้อมกับรุ่นนี้ กระจังหน้าน้องเขาสวยอยู่แล้วเลยค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ ทั้งชิ้นทั้งรังผึ้งแล้วก็ตัวขอบกระจังแบบนี้ แล้วก็มีตัว เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะคะ ตัวนี้ไฟมาให้เลยนะคะ จากโรงงาน มีกล้องด้วยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่ใต้โลโก้นะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันเลย สำหรับไฟหน้าค่ะ ก็เป็น Matrix แอล อี ดี มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีระบบ Auto High Beam มาด้วย เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะจากโรงงาน ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวก็มีมาให้เลยสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยค่ะ ใส่เป็นตัวชุดแต่ง Victor นะคะ วันนี้ทำการใส่ตัวสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ เป็นชิ้นงานนะคะของตัวชุดแต่ง Victor นั่นเองสวยๆแบบนี้เลยสำหรับระบบของรถค่ะรุ่นนี้นะคะ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ lane keeping นะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้ แล้วก็มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้จากโรงงาน ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับด้านข้างค่ะตัวนี้คิ้วล้ออีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ติดอย่างดีเลยแน่นหนาแน่นอน ล้อค่ะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Stormtrak ค่ะ เป็นขนาดรอบวงแม็ก ยี่สิบ นิ้วแม็กเป็นสีดำนะคะ และตัดด้วยคลิปสีแดงแบบนี้ค่ะ จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์นะคะ เป็นยาง เอช ที นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ โช้คเป็น monotube ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ แล้วก็พามาดูแก้มข้างค่ะ แก้มข้างตัดด้วยสีดำเงาค่ะ พร้อมครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีดำเงานะคะ มีระบบ Blind Spot ค่ะ มีไฟเลี้ยวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวมีมาให้เลย ด้านบนราวหลังคาแบบปรับเป็น rack ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Stormtrak เช่นกันเองนั่นเองนะคะ กันสาดเลือดติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทาง Ford เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มชอบ ความเข้มเท่าไหร่แจ้งได้เลยค่ะ บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งเลย ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมเป็นเบ้ารองมือเปิดแบบฟิล์มใสค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดนั่นเองอะคริลิกค่ะ ตัวอักษรคำว่า Stormtrak ค่ะ สีดำและตัดด้วยขอบสีแดงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเช่นกันมีมาให้เลยจากโรงงาน บันไดข้างค่ะ สีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น สติกเกอร์ค่ะ ลายสติกเกอร์ อันนี้ก็เป็น signature เลยนะคะ เฉพาะรุ่น Stormtrak เช่นกันค่ะ มีมาจากโรงงานเลย อีกหนึ่งเอกลักษณ์ค่ะ ที่มาเฉพาะรุ่นนั่นก็คือตัว Sport Bar นั่นเอง Sport Bar ตัวนี้ค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ เพื่อให้รองรับกับของที่เราพาดด้านบนนั่นเอง ความยาวเท่าไหร่สามารถปรับได้เลย ตัวนี้มีมาให้ค่ะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ มีมาให้เช่นกัน ไฟท้ายค่ะเป็น Full แอล อี ดี นะคะ จากโรงงานค่ะ สวยๆ แบบนี้เลย ฝาท้ายเป็น Easy Lift มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงค่ะ ตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักที่เบามากๆ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ โลโก้ Ford กล้องถอยหลังอะคริลิกที่ฝาท้ายคำว่า Stormtrak นั่นเอง ปั๊มคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนตัดด้วยสีดำเงาค่ะ มีระบบเตือนกันชนด้านหลังพร้อมระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเองสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ขายดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เก่งกี้พามาให้ชมอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ การใส่ชุดแต่งของ Victor นั่นเองบอกเลยแค่นี้ก็หล่อแล้วนี่ดูคิ้วล้อซะก่อน สวยงามค่ะใส่ล้อเดิมนะคะ ก็ยังได้เลยแบบนี้นะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนต้องการจะเปลี่ยนล้อตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งได้เช่นกันนะ แค่เอามาเป็น guideline ให้เท่านั้นเอง แล้วถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันค่ะ เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย